ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ ชาริสม่า สี่ห้าหก อีกครั้งหนึ่งนะคะ หวังว่าทุกท่านจะสบายดีนะ และนี่ก็เป็นคำทำนายประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ที่มาลงคลิปช้าค่ะ เนื่องจากว่าที่ผ่านมานะ ชามีคิวดูดวงเต็มทุกวันเลยค่ะอ่ะ และในเดือนนี้นะ จะมีดาวย้ายทั้งหมด ห้า ดวงด้วยกันค่ะทุกท่าน มีดาวพุธ ดาวศุกร์ พระเกตุ ดาวอังคาร ดาวอาทิตย์ และสุดท้ายก็เป็นดาวพุธอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็คือดาวพุธเนี่ยเขาจะย้ายสองครั้งเลยนะคะ ในเดือนนี้ ซึ่งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องเลยค่ะ มีทั้งพลังงานที่ดีๆ และสิ่งที่ต้องระวังเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ชามีเรื่องที่จะต้องแจ้งให้ท่านผู้ฟังทราบก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายกันนะ หนึ่งเลยค่ะ ช่องของชาเนี่ยนะคะ ทำนายดวงแบบลัคนาเป็นหลักนะ ซึ่งจะมาจากเวลาเกิดของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำทำนายค่ะ จะแม่นยำและเฉพาะเจาะจงกว่าแบบราศีเฉยๆนะคะ หากคุณยังไม่ทราบลัคนาของตัวเองค่ะ แนะนำเป็นอย่างมากเลยนะคะ ว่าควรไปตรวจลัคนาหาลัคนาที่แท้จริงของตนเองก่อนค่ะ ซึ่งคุณเนี่ยสามารถใช้โปรแกรมที่ชาได้ให้ไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการตรวจลัคนาค่ะ ก็มีขั้นตอนง่ายๆดังนี้เลยนะคะ และใครที่ทราบลัคนาตัวเองอยู่แล้วนะคะ สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ แอดไลน์ไปที่ แอท ซินแส หรือว่า แอท แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี อย่าลืมใส่เครื่องหมาย แอด ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้คุณใส่รายละเอียดเกี่ยวกับตัวคุณไปค่ะ วัน เดือน ปี และเวลาเกิดของคุณนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้คุณเนี่ยใส่โค้ดเชิญค่ะ เพื่อรับสิทธิ์ใช้โปรแกรมฟรี สามสิบ วัน นานาที หรือว่า เอ็น เอ เอ็น เอ ที ค่ะ และกดส่งข้อมูลเพื่อผูกดวงนะคะ แล้วโปรแกรมเนี่ยก็จะทำการประมวลผลค่ะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้คุณคลิกเข้าไปที่คำว่าอ่านดวงค่ะ คุณก็จะได้ทราบลัคนาของตัวเอง และนอกจากนั้นนะคะ คุณจะได้รู้พื้นดวงของตัวเองด้วยค่ะ เวลาที่มีดาวย้ายเนี่ยนะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนค่ะ ให้คุณเนี่ยนะคะสามารถเข้าไปอ่านได้ค่ะว่าดาวดวงนั้นเนี่ยส่งผลกับคุณอย่างไรบ้างนะคะ ทั้งเรื่องดีและเรื่องที่คุณต้องระวัง พร้อมคำแนะนำอย่างละเอียด เฉพาะเจาะจงสำหรับตัวคุณเท่านั้นเลยค่ะ และคุณสามารถมั่นใจได้เลยนะคะว่าโปรแกรมนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะไม่มีการขอข้อมูลทางธนาคาร ทางการเงิน ไม่มีการขอเบอร์โทร หรือว่าเลขที่บัตรประชาชน แม้แต่ชื่อก็ไม่ถามค่ะ โปรแกรมนี้ค่ะ รับประกันความแม่น เหมือนมีซินแสมาดูดวงของคุณให้ด้วยตัวเองเลยค่ะ อีกเรื่องนึงค่ะ ช่องของชาเป็นการพยากรณ์แบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ดวงชะตาของท่านใดท่านหนึ่ง จึงไม่สามารถตรงและแม่นยำกับคุณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าจะให้แม่นขนาดนั้นเนี่ย จะต้องเป็นการปรึกษาแบบส่วนตัวค่ะ อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยรับฟังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ เพราะแม้ว่าการดูดวงแบบลัคนาเนี่ยนะคะ จะเฉพาะเจาะจงกว่าแบบราศี แต่คนที่อยู่ลัคนาเดียวกันค่ะ ก็มีชีวิตที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ด้วยตัวแปรอื่นๆ เช่น เวลาเกิด ปีที่เกิด สถานที่ที่คุณเกิด เบอร์โทรที่คุณใช้ สภาพแวดล้อม รวมไปถึงความคิดและทัศนคติของตัวคุณเองด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ลัคนาเดียวกันก็ยังมีชีวิตที่แตกต่างกันออกไปค่ะ และสุดท้ายเนี่ยนะคะ ช่องของชาค่ะ จะทำนายแบบตรงไปตรงมานะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้ดาวพลังงานดี ชาก็จะบอกว่าดี แต่ถ้ามีเรื่องที่ต้องระวังนะคะ ชาก็จะเตือนโดยตรงค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะคะ รับฟังอย่างมีวิจารณญาณ แล้วก็ใช้สติค่ะ ในร้ายมีดี ในดีมีเสียนะคะ นั่นคือสมดุลของโลกใบนี้ และสำหรับใครที่ทราบลัคนาตัวเองอยู่แล้วนะคะ ขอเชิญไปรับฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ ราศีกรกฎนะคะ ดาวดวงแรกที่จะย้ายก็คือดาวพุธค่ะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ ดาวพุธเนี่ยนะคะ คือหมายเลขสี่ค่ะ ก็จะส่งผลในเรื่องของการสื่อสารการพูดโดยตรงเลยค่ะ รวมไปถึงการเดินทางและการเปลี่ยนแปลงนะคะ เอกสารสัญญาต่างๆนะคะ ข้อตกลงการขายนะคะ หรือว่าสื่อโซเชียลออนไลน์ อะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่จะต้องติดต่อสื่อสารกับผู้คนเยอะๆเนี่ยนะคะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งบริวารหรือว่าปุตตะนะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของบริวารค่ะ สังคมและความเสียหายนะคะ ชาวกรกฎในช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนลูกน้องหรือว่ามีมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นกับบริวารของคุณนะคะ เช่นเก่าไปใหม่มาแบบนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยได้พูดคุยสื่อสารกับลูกน้องหรือว่าบริวารมากขึ้นค่ะ ทำให้มีความสนิทสนมกันมากขึ้นนะคะ และลูกหลานหรือว่าคนในโอวาทของคุณเนี่ยนะคะ จะเกิดความเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นค่ะ เขาอาจจะได้ไปเรียนที่อื่น มีการเดินทางหรือว่าย้ายโรงเรียนย้ายไปเรียนต่างประเทศนะคะ เป็นต้น บางคนค่ะช่วงนี้นะติดลูกหลานเป็นพิเศษเลยค่ะ เรียกว่าปาท่องโก๋เลยก็ว่าได้นะคะ และช่วงนี้ค่ะ คุณจะทำมาค้าขึ้นกับคนที่มีอายุน้อยกว่าเจรจาสำเร็จค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องไปติดต่อสื่อสารกับใครนะคะ หรือว่าจะต้องให้ใครทำงานให้เนี่ยนะคะ ก็ให้เลือกคนที่มีอายุน้อยกว่าค่ะ เข้าไปเจรจา หรือว่าเลือกลูกค้านะคะ ที่มีอายุน้อยกว่าค่ะ ก็จะราบรื่นสำเร็จมากขึ้นง่ายขึ้นค่ะ แต่ก็มีเรื่องที่ต้องระวังนิดนึงนะคะ ก็คือ คนที่เป็นลูกหลานหรือว่าบริวารของคุณเนี่ยนะคะ เขาอาจจะนำเรื่องเดือดร้อนบางอย่างหรือว่าปัญหามาให้นะ อาจจะเป็นแค่เรื่องปวดหัวเล็กๆน้อยๆนะคะ จนไปถึงเรื่องใหญ่ๆค่ะ ก็ต้องดูกันให้ดีนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยนะคะ ก็มีรายละเอียดในชีวิตที่ไม่เหมือนกันค่ะ ต่อมาเป็นดาวศุกร์นะคะ จะย้ายในวันที่จะย้ายในวันที่ สาม พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคมค่ะ ดาวศุกร์คือหมายเลขหกนะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของการเงินแล้วก็ความรักค่ะ รวมไปถึงความมีเสน่ห์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับของสวยๆงามๆของที่ดูดีมีราคา เป็นพลังงานของความร่าเริงแจ่มใสสดใสอารมณ์ดี แล้วก็ทำตามใจทำตามความสุขของตัวเองค่ะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งสังคมหรือว่าสหัชชะนะคะ ก็จะมีผลในเรื่องของความรักสังคมครอบครัวแล้วก็โชคลาภค่ะ ช่วงนี้บอกเลยนะคะว่าคุณเนี่ยมีช่วงนี้บอกเลยนะคะว่าชาวลัคนากรกฎคุณน่ะมีเสน่ห์ดูดีโดดเด่นออร่าจับเป็นพิเศษเลยนะคะ ไปไหนก็จะได้รับความสนใจจากคนรอบข้างค่ะ เรียกว่ามีเมตตามหานิยมสูงเลยนะคะ ช่วงนี้และตัวคุณเองนะคะ ก็จะมีพลังงานของความร่าเริงสนุกสนานค่ะ ได้ไปเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนฝูง และด้วยความที่เป็นคนอารมณ์ดี ร่าเริงสนุกสนานเฮฮาเนี่ยแหละค่ะ เลยทำให้อาจจะมีเพื่อนมาแอบปิ๊งนะคะ หรือว่าตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ แอบไปปิ๊งเพื่อน หรือว่าคนรู้จักก็เป็นไปได้นะ ช่วงนี้นะคะ ออกไปเจอเพื่อนบ่อยๆหน่อยก็จะดีนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคจากเพื่อนของคุณค่ะดาวศุกร์ช่วงนี้ให้พลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ ทำให้คุณเนี่ยนะคะ อารมณ์ดีแล้วก็ยังมีความสนิทสนมกับครอบครัวค่ะ ได้ไปเที่ยวไปไหนด้วยกันนะคะ เฮฮาปาร์ตี้ด้วยกัน เฉลิมฉลองด้วยกันนะคะ ก็เป็นพลังงานดีๆในช่วงสิ้นปีพอดีนะคะ เฮฮาปาร์ตี้ส่งท้ายปีไปเลยค่ะ ต่อมาเป็นพระเกตุนะคะ จะย้ายในวันที่ สี่ พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ พระเกตุคือหมายเลขเก้านะคะ ก็จะเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสนาการทำบุญการเดินทางไกล รวมไปถึงภาษาต่างประเทศออนไลน์เทคโนโลยีหรือว่า ไอ ที หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับความทันสมัย จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งโชคลาภหรือว่าลาภะค่ะ ก็จะมีผลในเรื่องของโชคลาภนะคะ ต่างประเทศแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามชื่อเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคคุณค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปทำบุญปฏิบัติธรรมนะคะถ้าชาวลัคนากรกฎใครที่ได้ไปทำบุญนะคะ ชาก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยคนนะคะ และคุณจะมีโชคจากการเดินทางไกลไปต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีแพลนที่จะเดินทางไกลในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีโชคแบบฟลุกๆนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยก็ต้องมาดูกันอีกทีค่ะและช่วงนี้นะ ถ้าเกิดว่าคุณมีศีลครบคิดดีทำดี ฝึกสมาธิทำบุญสวดมนต์ก็จะพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ การทำบุญหรือว่าทำความดีเนี่ยนะคะ มีหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบที่ชาเนี่ยได้กล่าวไปนะคะ จริงๆแล้วค่ะ ความเป็นสิริมงคลที่สุดนะคะ ก็คือการคิดดีทำดีมีความกตัญญูของคุณเนี่ยแหละค่ะ สิ่งนี้แหละค่ะศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้วเราก็จะนำพาแต่สิ่งดีๆมาให้ชีวิตคุณนะ หรือบางคนบางท่านนะคะ อาจจะมีเซนส์แรงกว่าปกตินะคะ คาดการณ์อะไรก็จะแม่นยำหรือว่าเป็นไปตามนั้นค่ะ หรือไม่อย่างนั้นนะคะ ถ้าคุณไม่สนใจในเรื่องศาสนา ก็จะมีความสนใจในเรื่องของสายมูนะคะ เครื่องรางของขลังค่ะ การที่เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานหรือว่าใช้ชีวิตเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะ แต่อยากจะให้ทุกคนนะคะ มีสติ แต่อยากจะให้ทุกคนนะคะ มีความเชื่อแบบมีสติและมีปัญญาไม่งมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วจะดีไม่ดีเนี่ยนะคะ อยู่ที่ตัวเราล้วนๆค่ะ ต่อมาเป็นดาวอังคารนะคะ จะย้ายในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมค่ะ ดาวอังคารคือหมายเลขสามนะคะ ทุกท่าน ก็จะส่งผลในเรื่องของความขยันบ้าพลังพลังงานสูง มีความอดทนนะคะ สายลุยบุกบ่าฝ่าฟันกตัญญู แล้วก็มาพร้อมกับความอารมณ์ร้อน ประมาทตัดสินใจเร็วและไม่รอบคอบค่ะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งบริวารอีกแล้วนะคะ ก็คือปุตตะ ก็จะมีผลในเรื่องของบริวารและก็การงานค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะมีความซ่ากล้าบ้าบิ่น กล้าทำในเรื่องที่ไม่เคยทำนะคะ โดยที่ไม่สนกฎเกณฑ์ด้วยนะ ก็อยากจะให้ระวังเรื่องความกล้าเนี่ยแหละค่ะ อาจจะไปทำผิดศีลธรรมเข้านะ และสิ่งนี้แหละค่ะที่จะนำเรื่องเดือดร้อนหรือว่าความเสียหายมาให้คุณภายหลังนะ อย่าลืมนะคะว่าทุกการกระทำเนี่ยมีผลที่ตามมาเสมอ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรแล้วนะคะ จะต้องรอบคอบคิดให้ดีก่อนทำค่ะ และช่วงนี้นะบริวารของคุณก็ค่อนข้างดื้อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานลูกน้องเนี่ยนะคะ ก็จะมีความอยากท้าทายค่ะ อยากจะแนะนำอย่างนี้นะคะ ว่าถ้าเจอเหตุการณ์นี้ความนิ่งและความสุขุมค่ะ จะทำให้คนเนี่ยเกรงใจคุณนะคะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่นะคะ เราเป็นผู้นำค่ะ การวางตัวให้คนเคารพเนี่ยนะคะสำคัญมากๆเลยค่ะ ชาเชื่อแบบนี้นะคะว่าถ้าเราเนี่ยอยากจะให้คนมาเคารพเรา เราต้องเคารพตัวเองแล้วก็ทำตัวให้น่าเคารพก่อนค่ะ ในส่วนของเรื่องการงานเนี่ยนะคะ ก็จะต้องอาศัยบริวารค่ะ หรือว่าถ้าจะจัดการอะไรเนี่ยนะคะ คุณก็จะต้องไหว้วานลูกน้องนะคะ หรือว่าลูกหลานมอบภารกิจให้พวกเขาไปทำนะคะ ให้มันสำเร็จลุล่วงค่ะ ต่อมาคือดาวอาทิตย์นะคะ จะย้ายตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมค่ะ ดาวอาทิตย์คือหมายเลขหนึ่งนะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของความโดดเด่น ความเป็นผู้นำ มีอำนาจดูสง่างาม ความมั่นใจนะคะ แล้วก็มีความรับผิดชอบเด็ดขาดกล้าตัดสินใจมาพร้อมกับความดื้อรั้นเอาแต่ใจ แล้วก็ใจร้อนหงุดหงิดง่าย จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งบริวารอีกแล้วนะคะ หรือว่าปุตตะ ก็จะมีผลในเรื่องของการเงินแล้วก็บริวารค่ะ ช่วงนี้ที่มาของเงินคือเด็กคนอายุน้อยกว่า ลูกหลานลูกน้อง ลูกค้าที่เป็นเด็กหรือว่าคนที่เป็นวัยรุ่นน่ะนะคะ คนที่ทำด้านแฟชั่นความทันสมัยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่จะต้องอัปเดตเทรนด์อยู่ตลอดเวลาต้องตามเทรนด์นะคะ การเงินเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ และช่วงนี้นะคะ บุตรหลานของคุณเนี่ยมีความเก่งมีความสามารถแล้วก็โดดเด่นค่ะ แต่ก็ตามมาด้วยความดื้อ เพราะว่ามั่นใจในตนเองสูงมาก และคนที่มีลูกน้องเนี่ยนะคะ เขาเหล่านั้นก็จะทำงานเก่งสร้างผลงานให้คุณค่ะ และดาวดวงสุดท้ายนะคะ ที่จะย้ายในเดือนนี้ก็คือดาวพุธค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคมนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ว่าดาวพุธคือหมายเลขสี่ค่ะ ส่งผลในเรื่องของการสื่อสารการพูดการเดินทาง การเปลี่ยนแปลงการทำข้อตกลงเอกสารสัญญาการขายต่างๆนะคะ ย้ายเข้าสู่ตำแหน่ง อุปสรรคหรือว่าอริค่ะ ก็จะมีผลในเรื่องของการสื่อสารอุปสรรคแล้วก็ความเสียหายโดยตรงนะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนากรกฎชายอยากจะให้มีความรอบคอบมากเป็นพิเศษนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ คนเราเนี่ยควรจะรอบคอบตลอดเวลาอยู่แล้วจริงไหมคะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้นะคะ จะต้องรอบคอบเป็นพิเศษ เพราะว่า ก่อนที่คุณจะพูดอะไรออกไปเนี่ยจะต้องคิดให้ดีก่อนนะคะ ว่าคำพูดนั้นเนี่ยมีผลกระทบหรือว่าจะส่งผลกระทบต่อคุณต่อคนรอบข้างอย่างไรบ้าง ถ้าเป็นไปได้นะคะ พยายามพูดให้น้อยที่สุดค่ะ เพราะพลังงานดาวเนี่ยส่งอิทธิพลทำให้คำพูดของคุณเนี่ยถูกเข้าใจผิดได้ง่ายนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราเจตนาดีพูดไปไม่คิดอะไร แต่คนฟังเนี่ยแหละค่ะ เอาไปแปลเจตนาผิดนะคะ แล้วเอาไปสื่อสารต่อกันไป อาจจะทำให้คุณเนี่ยถูกเพ่งเล็งนะคะ หรือว่าถูกเข้าใจผิด ถูกนินทาได้ค่ะ ในส่วนของเรื่องเอกสารนะคะ ก็ต้องระมัดระวังมากๆด้วยค่ะ ถ้าช่วงนี้มีการทำข้อตกลงนะคะ ไม่ว่าคุณจะเซ็นสัญญาซื้ออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าสัญญาเช่า สัญญาการทำงานนะคะ เอกสารเราเนี่ยคุณจะต้องตรวจสอบจนมั่นใจนะคะ ว่าไม่มีอะไรผิดพลาด คุณจะต้องเป๊ะในเรื่องนี้มากๆเลย เพราะว่ามีเกณฑ์ผิดพลาดเช่นกันค่ะหรือถ้าเป็นไปได้นะคะ ควรเลื่อนนัดการทำข้อตกลงการทำสัญญาเหล่านี้ไปก่อน รอให้ดาวย้ายดีกว่าค่ะ ช่วงนี้ค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งกับเพื่อนหรือว่าคนรอบข้างนะคะ และสาเหตุเนี่ยก็น่าจะมาจากการพูดไม่คิดของคุณนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ชาย้ำอีกครั้งค่ะว่าให้คิดก่อนพูดนะคะ คิดให้มากพูดให้น้อยเข้าไว้ค่ะ ช่วงนี้และอย่างที่ชาพูดไปนะคะ เรื่องเอกสารถ้าคุณไม่รอบคอบนะคะ อาจเกิดความเสียหายถึงขั้นมีคดีความกันได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ชาวกรกฎนะคะ อย่าชะล่าใจมีสติและรอบคอบมากๆค่ะ สรุปเลยนะคะ ชาวกรกฎในเดือนนี้นะคะ ดาวเนี่ยนะคะจะไปรวมตัวกันอยู่ที่ตำแหน่งบริวารค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะมีเรื่องวุ่นวายที่เกี่ยวกับบริวารลูกหลานลูกน้องเนี่ยนะคะ ในหลายๆเรื่องเลยนะคะ ทั้งเรื่องที่ดี และไม่ดีนะคะ สิ่งที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นผู้มีอำนาจ เป็นผู้นำ การวางตัวของคุณเนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะ ความสุขุมรอบคอบมีสติปัญญานะคะ จะทำให้คุณเนี่ยมีความน่าเคารพ จะทำให้คุณเนี่ยมีความน่าเชื่อถือ น่าเคารพนับถือค่ะและช่วงปลายเดือนนะคะ จนถึงต้นเดือนธันวาคมก็ต้องระวังเรื่องคำพูดและเอกสารให้มากๆนะคะ ถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะคะ แต่ถ้าคุณประมาทก็อาจจะเกิดความผิดพลาดที่คุณไม่อยากให้เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ และนี่ก็เป็นคำทำนายประจำเดือนนี้ค่ะ ชาหวังว่าคำแนะนำของชานะคะ จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ อะไรนะคะที่เราฟังแล้วสบายใจก็เก็บไว้เป็นกำลังใจค่ะแต่อะไรที่ฟังแล้วนะคะ รู้สึกจิตตกก็ไม่ต้องคิดมากค่ะ ปล่อยวางนะคะ แล้วก็รับแต่พลังงานดีๆไปค่ะ อยากจะบอกทุกท่านอย่างนี้นะคะว่าชีวิตคนเราค่ะ มีทั้งเรื่องดี แล้วก็มีอุปสรรคที่เราจะต้องเจอนะคะ เวลาที่พลังงานหรือว่าดวงเราดีๆเนี่ยนะคะ เราก็ทำให้เต็มที่ แต่เวลาที่พลังงานไม่ดีหรือว่ามีอุปสรรคปัญหาใดๆเนี่ยนะคะ เราก็ควรมีสติตั้งรับค่ะ แล้วก็ใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ ชีวิตของเราค่ะ จะดีไม่ดีเนี่ย อยู่ที่ความคิดและการกระทำของเราล้วนๆเลยค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกคนเลยนะคะ ที่ฟังกันจนจบคลิปค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขกายสบายใจไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนนะคะ มีแต่เรื่องดีๆ แล้วก็สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตร่ำรวยเงินทองค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ